เอาล่ะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Wuthering Waves นะ นี่ผมก็จะมาไกด์โหมด Tower Defense หรือว่า Tidal Defense นั่นเอง ซึ่งโหมดนี้ก็ไม่ได้ยากซับซ้อนอะไรมากนะ ถ้าเกิดคนเคยเล่นเกมแนวแบบ Tower Defense มาแล้ว โดยกิจกรรมนี้ถ้าเล่นเอาแค่เพชรเนี่ยมันไม่ยากครับ มาเล่นแค่ถึงตรงนี้เนี่ยด่านนี้ถึง wave ที่ 15 เพชรก็ครบหมดแล้วรางวัลทุกอย่างเนี่ยก็ครบหมดแล้วนะ ส่วน wave 99 ที่คนเล่นกันเนี่ย อันนี้คือมันค่อนข้างจะยากนะอันนั้นสำหรับคนที่แบบต้องการความท้าทายนะถึงจะไปเล่นกัน ส่วนคนที่ต้องการแค่เพชรนะ ไม่จำเป็นต้องเล่นถึง 99 นะ โดยโหมดเนี่ยมันก็จะมีอันซ้ายก็เป็นโหมดฝึกสอนนะนี่อันนี้เลยเห็นไหมมันก็จะมีแบบเริ่มต้นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยังง่ายอยู่นะสำหรับฝั่งซ้ายเนี่ยค่อนข้างจะง่ายนะสำหรับที่เป็นสีฟ้าส่วนสีแดงเนี่ยจะเริ่มยากขึ้นมานิดนึงห้อง1ห้อง2เนี่ยก็ยังชิวๆอยู่นะ ห้องที่มันเริ่มยากนะก็คือห้อง3นั่นเองห้อง3แบบ wave ที่20 25 30อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะเริ่มยากนะเพราะว่ามันจะมีบอสเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ป้อมหรือว่ากับดักของเราเนี่ยมันสามารถถูกทำลายได้ก่อนอื่นก็มาเริ่มที่ UI ก่อนนะว่าอะไรมันคืออะไรกันบ้าง ตรงนี้ตามเมาส์เลยคือตรงนี้ อันนี้คือเงินนะ ผมจะเรียกว่าเงินในเกมมันคือเงินในเกม ที่เราใช้แบบสร้างฐานตรงนี้เนี่ยสร้างเนี่ยพวกเนี้ยพวกกับดักพวกแถบพวกป้อมอะไรต่างๆเนี่ยใช้ปุ๊บก็เสียตังค์คอสที่เราต้องจ่ายเนี่ยก็คือตรงนี้ข้างบนนี้ข้างบนนี้เลย ซึ่งเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยเนี่ยเราสามารถลบอันนี้ออก คือต่อให้เราสร้างไปแล้วเนี่ยเช่นอันนี้ผมสร้างไปแล้วนะกดลบออกก็ใส่อันนี้เข้ามาแทนได้ มันก็ยังอยู่ไม่หายนะ เราสามารถเปลี่ยนได้ตลอดเวลา เฉพาะรอบสร้างนะเฉพาะตอนที่แบบกำลังสร้างนะแบบเนี่ยช่วง develop เนี่ยช่วงนี้ช่วงสร้างเนี่ย แต่ตอนที่แบบเริ่มไปแล้วเนี่ย เราไม่สามารถทำได้นะ คือเราอะสามารถสร้างระหว่างเล่นได้ แต่เราไม่สามารถเปลี่ยนระหว่างเล่นได้นะ แล้วก็อีกอันนึงข้างๆกันอันนี้ มันคือจำนวนป้อมหรือว่าแท็บที่เราสร้างได้ในเกมนี้นะครับมันตันแค่100ถ้าเกิดมากกว่านี้ก็คือทำอะไรไม่ได้แล้ว มีเงินก็เท่านั้นนะมันสร้างได้แค่100นะเราไม่สามารถแบบสร้างเต็มนี้ได้เลยนะแบบสร้างทั้งแมปเนี่ยไม่สามารถทำได้นะเหลือได้แค่100นะแล้วก็ตรงนี้นี่ข้างบนนี้ขวามืออยู่ตรงนี้เห็นไหมก็คือ buff ครับ buff ที่เรามีเห็นไหมเนี่ยเรามีอะไรบ้าง อันเนี้ยอันแรกเนี่ยจะเป็น buff เงินเนี่ย buff เกี่ยวกับเงิน อันที่2เนี่ยจะเกี่ยวกับพวก buff ของสายไฟฟ้าครับ อันนี้สายไฟฟ้านะ อันที่2เนี่ยมันจะเกี่ยวกับสายไฟฟ้าเฉพาะแบบคนเล่นป้อมไฟฟ้าเน้นให้อัพอันนี้ ถ้าไปเล่นป้อมแบบสายอื่น ไม่แนะนำให้อัพนะ แล้วก็อันนี้คือทุกอันครับ อันนี้ทำให้ป้อมแบบแรงขึ้น ตีไวขึ้นหรืออะไรพวกนี้เนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ อีกอันนึง อันนี้เป็นสายป้อม Echo ครับ ซึ่งอันไหนคือ Echo บ้าง ก็คืออันนี้เห็นไหมเนี่ยเป็นตัวเงี้ย มันเขียนเลย hologram Echo hologram Echo ซึ่งอันที่ไม่ใช่มันจะไม่มีครับ มันจะเป็นชื่อเฉยๆอันที่ใช่ก็จะมีอันนี้นี่อันนี้ อันนี้ แล้วก็จะมีอันนี้ Mimic อันนี้คนใช้เยอะ อีกอันนึงอันนี้ หมดแล้วนะสำหรับป้อม Echo ก็ไม่ได้มีเยอะนะป้อม Echo ตรงป้อม Echo ที่เป็นแบบ wall ก็คือตรงกำแพงตรง wall เนี่ยไม่มีเลย มันจะมีแค่พื้นกับอันที่อยู่บนเพดานแค่นั้นนะสำหรับป้อม Echo แล้วก็อีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ข้างๆกันเลย นี่อันนี้มันรู้ได้ว่าเราเนี่ยจะเจอใครนะจะเจอบอสตัวไหน อย่างแบบบางทีแบบเวล15เงี้ยเราเจอบอสมี passive อะไรแล้วก็อ่าน นะตรงนี้เวล15สามารถดูได้ชั้น99เลยนะ99เนี่ยมันคือชั้นสุดท้ายเลยวิธีการเล่นก็กดสร้างครับเนี่ยกดเลือกได้เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 หรือว่ากด QE เพื่อสลับไปเรื่อยๆ อันนี้ที่มันขึ้นว่าสร้างไม่ได้เพราะว่ามันต้องสร้างตรงกำแพงนะ อันนี้สร้างก็กดสร้าง ซึ่งเราสามารถกดทำลายได้นะกดทำลายปุ๊บ เห็นไหม ซึ่งตอนกดทำลายเนี่ยมันได้เงินคืนเท่าเดิมนะแต่ตอนระหว่างเล่นเนี่ยกดเริ่มไปแล้วเนี่ยมันทำลายไม่ได้นะ มันทำลายได้แค่ตอนที่เราแบบอยู่ระหว่างสร้างนะช่วงสร้างเนี่ยทำลายได้แค่ตอนนั้นนะ แต่ตอนเริ่มไปแล้วเนี่ยเราสามารถสร้างได้เรื่อยๆเลยนะก็สำหรับคนที่จะไปชั้น 99 นะถ้าเกิดว่าเล่นแล้วมันผ่านแบบง่ายๆมอนแบบไม่ได้เดินแบบ ทะลุไปถึงเนี่ย ไม่ได้เดินทะลุไปถึงตรงนี้เลยอ่ะ ก็ไม่ต้องสร้างเพิ่มนะให้เก็บตังค์ไว้เพราะว่าไอ้ buff เงินเนี่ย มันจะมี buff หนึ่งที่มันบอกว่าเราจะได้ตังค์เพิ่มขึ้นตามตังค์ที่เรามีอยู่แต่ว่าผ่านตอนนี้ปุ๊บเรามีตังค์เท่าไหร่แล้วได้เพิ่มไปอีกอะไรประมาณนั้นนะ ก็อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะ ซึ่งต่อให้รู้ trick แล้วก็ไม่สามารถทำได้ง่ายๆนะเพราะว่าบางทีเนี่ย buff มันไม่ขึ้นครับ เนี่ยไอ้พวก buff พวกนี้เนี่ยมันจะมี buff ที่ดีๆกับ buff ที่ไม่ดีครับถ้าเกิด buff ดีๆขึ้นเยอะเราก็จะเล่นง่ายขึ้นแบบพวก buff เก็บตังค์อะไรเงี้ยแบบมอนมีโอกาส drop เงินเยอะขึ้นแล้วก็พวก debuff นี้จะมี buff อันนึงก็คือเป็นพวก buff ฟันเฟืองนะเป็นรูปฟันเฟืองไม่ได้อยู่ในหมวดพวกนี้นะเป็นแบบ buff โต้งๆเลยเช่นมอนเนี่ย drop เงินเยอะขึ้น 20% หรือว่าแบบป้อมบนเพดานทำ damage เยอะขึ้น 30% แต่จะลด damage ป้อมอื่นๆลง 10% อะไรประมาณนี้นะซึ่งไม่ได้อยู่ในหมวดนี้นะแล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งก็คือเป็นระบบร้านค้านะก็คือจะโผล่มานานๆทีจะโผล่มานะเป็นร้านค้า shop ซึ่งจะมีให้เราซื้อหลายแบบก็คืออันนี้เป็น item อันนี้ค่อนข้างจะดีมันเป็น item เพิ่มเลือด นะอันนี้เป็น item เพิ่มเลือดแล้วสามารถเพิ่มเลือดให้เกินขีดจำกัดได้นะเอาจริงคือมันไม่มีขีดจำกัดครับ ตั้งต้นมาเนี่ยเรามี 20 ครับ ซึ่งบอสเข้าไปก็หายไป 10 แล้วคือบอสเนี่ยมันเข้าไปตัวหนึ่งปุ๊บก็โดน damage ไป 10 ตัวเล็กๆเข้าไปก็โดน damage นิดๆหน่อยๆนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นยาที่ผมบอกนะก็คือมันเป็นยาที่ใช้เคลียร์ความถี่ผิดปกติที่เวลามอนแบบพวกบอสเนี่ยมันตายแล้วมันแบบทำลายป้อมแล้วก็มันจะมีพื้นแดงๆก็ให้ใช้อันนี้นะในการแก้ที่แก้เนี่ยก็คือวางทับไปเลยครับวางป้อมทับไปมันจะใช้ยานี้อัตโนมัติส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นทำ damage อันนี้ทำ damage นะอันนี้ก็จะเป็นแบบพวก freezing ก็คือทำให้ศัตรูแช่แข็ง อันนี้ทำ damage มีแค่นั้นเลยส่วนล่างเนี่ยก็เป็นพวก debuff ครับเราสามารถซื้อได้ แล้วก็สามารถกด refresh ได้ด้วยตรงนี้เห็นไหมตอนช่วงแรกๆเนี่ย wave แรกๆเลยนะมันจะมีแจกฟรีครับมันจะขึ้นว่า0 บาท ราคาตรงนี้จะเป็น0เราสามารถกดปุ๊บแล้วก็กดซื้อได้เลยแล้วก็กด refresh แล้วก็กดซื้อได้เลยนะ ผมแนะนำให้ซื้อนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะจำเป็นนะในช่วงท้ายเกมสำหรับคนที่จะไปชั้น 99 นะถ้าใครไม่ไปชั้น 99 เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปจำตรงนี้ก็ได้นะหรือข้ามๆไปเลยก็ได้เพราะว่าชั้นแค่แบบ10 15เนี่ยมันเล่นเพื่อเอาเพชร ก็เล่นง่ายๆครับแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วไม่นานนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นพวกการใช้ของนะเนี่ยอันนี้มีของอยู่เห็นไหมอันนี้คือทำ damage กดตัว C ซึ่งของพวกนี้ก็คือซื้อจากร้านค้านั่นแหละเนี่ยของพวกนี้ เห็นไหมทำ damage อันนี้ heal เห็นไหม heal เลือดผมเป็น34จริงๆเลือดเริ่มต้นเนี่ยมันคือ20นะอันนี้ผมเพิ่มเลือดเป็น34เรามาเริ่มอันที่วางบนพื้นกันก่อนนะอันแรกมันคือหนามทิ่มเวลาศัตรูเดินผ่านมาก็มีหนามทิ่มออกมาก็มีแค่นั้นนะ การอัปเกรดเนี่ยเป็นเหมือนกันทั้ง2แบบเลยก็คืออันแรกเป็นเพิ่ม damage 50% แต่จะทำให้การโจมตีเนี่ยเป็นธาตุไฟฟ้าส่วนอีกอันนึงก็เพิ่ม 50% เหมือนกันแต่จะทำให้การโจมตีเนี่ยเป็นธาตุน้ำแข็งอันต่อมาคือไฟฟ้าช็อตนะก็ศัตรูเดินผ่านติดไฟฟ้าช็อตแล้วก็ติด paralyze paralyze เนี่ยมันก็คือเหมือนติดชะงักนั่นเอง นี่เห็นไหมในคลิปศัตรูมันจะติดชะงักนิดนึงนะก็ทำให้ศัตรูเนี่ยเดินไปถึงเส้นชัยช้าขึ้นการอัปเกรดเนี่ยจะมีอันแรกก็ทำให้ศัตรูติด paralyze นานขึ้น2วิ ก็มีแค่นี้นะส่วนอีกอันหนึ่งเป็นการเพิ่ม damage ส่วนถามว่าผมแนะนำอันไหนนะผมจะแนะนำเป็นการติด paralyze นานขึ้น2วิอันนี้ดีนะมันจะดีกรณีที่คุณเล่นป้อมไฟฟ้านะอันต่อมาเป็นพื้นน้ำแข็งก็เดินผ่านติด slow ส่วนการอัปเกรดเนี่ยมันก็จะมีติด slow นานขึ้น2วิหลังจากที่มันออกจากแท่นนี้ไปแล้วนะ ส่วนอีกอันนึงมันก็คือทำให้ศัตรูเนี่ย ลดต้านทานลง 20% ผมแนะนำเป็นอันล่างนะอันล่างมันจะดีกว่าทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้นอันต่อมาเป็นอีกหนึ่งอันที่ดีมากๆอันนี้คือศัตรูเดินผ่าน เดินย้อนกลับ มีแค่นี้เลยก็เดินผ่านปุ๊บเดินย้อนกลับจากนั้นก็แท่นเนี้ยมันจะติด cooldown 7วิ ส่วนการอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอันแรกคือทำให้ศัตรูเนี่ยเดินย้อนกลับไวขึ้น 50% อันนี้เป็นข้อดีนะทำให้ศัตรูเนี่ยเดินย้อนกลับไปไวขึ้น 50% อันที่2คือเพิ่ม damage อีก 100% ก็ไม่มีอะไรเพิ่ม damage นั่นเองอันต่อมาคือป้อมมังกรอันนี้คือถ้าศัตรูเดินผ่านมาในระยะมันจะโผล่มาแล้วก็พ่นไฟส่วนการอัปเกรดเนี่ยมันก็จะมีทำให้ศัตรูเนี่ยติด burn ส่วนอีกอันนึงคือเพิ่มระยะก็ทำให้ระยะการพ่นไฟเนี่ยไกลขึ้น ถามว่าแนะนำอันไหนอันนี้ผมตอบไม่ได้นะว่าอันไหนมันดีเพราะว่าอันนี้ผมรู้สึกว่า damage มันไม่ได้แรงมากขนาดนั้นนะอันต่อมาอันนี้เป็นอีกหนึ่งอันที่ดีนะผมใช้บ่อยก็คือเป็นแถบระเบิด ศัตรูเดินผ่านเนี่ยมันจะออกมาแล้วก็ชาร์จพลังจากนั้นก็ระเบิดส่วนการอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอยู่2อัน อันแรกเนี่ยทำให้ slow ศัตรู 50% คนที่โดน damage นะ ส่วนอีกอันนึงคือ damage ไกลขึ้น ผมแนะนำเป็นอันล่างนะก็คือ damage ไกลขึ้นนั่นเองทำให้ระยะระเบิดเนี่ยมันไกลขึ้นเพราะว่าบางตัวเนี่ย มอนมันค่อนข้างจะแว้นนะอันต่อมานะอันนี้คล้ายๆกับมังกรเลยครับแค่ว่านี้เป็นธาตุน้ำแข็งแล้วก็อันนี้ มังกรเนี่ยมัน damage แบบ over time อะ damage แบบเป็นเหมือน damage DoT เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ damage ที่เราแบบ63ตัวอันนี้มันคือ damage ตุ้มเดียวครับเห็นไหมมีแค่นี้เลย damage 560เนี่ยเห็นไหมโผล่มาส่วนการอัปเกรดเนี่ยมันจะมี2อันก็คืออันแรกตัวนี้มันจะอัปเกรดตัวเองไวขึ้นอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าป้อมอันนี้คือมันจะสามารถอัปเกรดตัวเองได้ถ้าเกิดเราอัพอันแรกเนี่ยจะทำให้ตัวนี้มันอัปเกรดตัวเองไวขึ้นซึ่งผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันดีขึ้นมากขนาดไหนนะส่วนอีกอันหนึ่งคือดีมากๆก็คือลด cost ลดราคาที่ต้องซื้อเดี๋ยวผมไม่อัพนะผมไม่อัพอันแรก มันกลายเป็น500ถ้าเกิดเราอัพปุ๊บมันใช้ลงครึ่งหนึ่งก็คือ250เห็นไหม อันนี้คือดีมากๆผมแนะนำอัพเป็นอันที่2นะ ต่อไปก็จะเป็นอันที่เป็นวางบนกำแพงนะข้างๆกำแพง อันแรกเนี่ยก็คือยิงหนามศัตรูมาในระยะก็จะยิงหนามระยะเนี่ยไม่ได้ไกลมากเป็นระยะกลางๆนะส่วนการอัปเกรดเนี่ยก็จะมีอันแรกทำให้ damage เนี่ยกลายเป็นไฟปกติ damage มันจะเป็นกายภาพนะอันนี้เปลี่ยน damage เป็นไฟทำให้ศัตรูเนี่ยติด burn ทำ damage 6.25% ส่วนอันล่างเนี่ยมันจะทำให้มีโอกาส 10% ที่จะยิงกระสุนพิเศษทำ damage เพิ่มขึ้น 300% ถามว่าแนะนำอันไหนผมแนะนำเป็นอันแรกนะแต่อันนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะผมก็เลยแบบพูดอะไรมากไม่ได้นะอันนี้อันต่อมาอันนี้เป็นแบบผลักมอนนะศัตรูมาในระยะก็จะผลักมอนอันนี้มันสำหรับใช้ตรงเหวนะเพราะว่ากิจกรรมนี้มันจะมีเหวอยู่เราสามารถผลักมอนลงเหวได้นะพอผลักลงปุ๊บมันก็จะตายทันทีส่วนการผลักมอนเนี่ยมันไม่ได้ผลักได้ทุกตัวนะบางตัวเนี่ยก็ผลักไม่ได้มันจะผลักได้แค่แบบพวกตัวกิกกี้นะแบบตัวเล็กๆเนี้ยแบบในภาพเนี่ยส่วนการอัปเกรดเนี่ยก็จะมีดังนี้นะคืออันแรกมันจะทำ damage แล้วปกติเนี่ยมันจะไม่ทำ damage นะอันนี้แล้วก็นอกจากทำ damage แล้วมันจะเคลียร์พื้นที่ที่ปนเปื้อนความถี่ด้วยซึ่งพวกบอสตัวหลังๆเนี่ยมันจะปล่อยความถี่ที่ปนเปื้อนนะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถวางของตรงนั้นได้ซึ่งแน่นอนว่าป้อมเราเนี่ยจะถูกทำลายข้อเสียคือป้อมถูกทำลายปุ๊บเราก็ไม่ได้ตังค์คืนนะเราต้องเสียตังค์สร้างป้อมใหม่นะนี่ตรงนี้เลยเห็นไหมมันเขียนบอกว่าหลังจากที่มันถูกกำจัดปุ๊บมันจะทำให้ตรงนั้นเนี่ยรอบๆตรงนั้นเนี่ย โดนปนเปื้อนโดนความถี่ที่ปนเปื้อน ซึ่งถามว่ามันมีวิธีแก้ไหมมันมีนะมันมีน้ำยาอยู่นะน้ำยามันต้องใช้ตังค์ในเกมซื้อนะสุดท้ายคือเราต้องซื้ออยู่ดีเพราะว่าป้อมปืนนี้มันไม่ได้ดีมากขนาดนั้น damage มันก็เบามันผลักบอสก็ไม่ได้ ก็อาจจะไม่ได้ใช้หรือว่าอาจจะอัปเกรดมาแค่นี้ในการประหยัดตังค์ซื้อน้ำยามานะแล้วก็อันที่2นะตอนนี้เนี่ยมันสามารถผลักมอนที่เป็นแบบพวกระดับกลางได้นะคือมันจะมีระดับเล็กก็คือเป็นระดับกิกกี้ระดับกลางเนี่ยมันจะเป็นไม่ใช่บอสนะบอสเนี่ยมันจะเป็นระดับเหมือนแบบสูงกว่านี้ถามว่าดีไหมก็ยังไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะแล้วก็อย่างหนึ่งก็คืออันที่2เนี่ยมันทำให้ cost ที่เราใช้ในการซื้อเหลือแค่200จาก500อันต่อมาเป็นไฟฟ้าช็อตอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดีนะ ส่วนการอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบก็คืออันแรกเนี่ยมันจะทำ damage น้อยลง 25% แต่มันจะยิงออกมา2ครั้งส่วนอันล่างเนี่ยมันจะยิงออกมาช้าลง 50% ยิงช้านะแต่ว่ามันทำให้ศัตรูเนี่ยติด paralyze หรือก็คือเหมือนติด mini stun นั่นเองถามว่าไหนดีผมแนะนำเป็นอันแรกจะดีกว่านะ เพราะว่าติด stun อะไรพวกนี้เนี่ยเราไปใช้น้ำแข็งจะดีกว่าให้มันติดแช่แข็ง หรือว่าบางคนเนี่ยจะเล่นเป็นสายไฟฟ้าก็สามารถอัพอันล่างได้นะ เพราะว่ามันจะมี debuff เกี่ยวกับพวก paralyze อยู่ แล้วก็ข้อดีอย่างของอันนี้นะก็คือระยะมันไกลครับใช้คำว่าไกลก็ไม่ถูกระยะมัน infinity ครับ นี่ครับเนี่ยระวังตรงนี้ damage มันโดนในนู่นเลยนะ ถ้าเกิดมอนวิ่งผ่านมาตรงนี้ก็โดนนะ เนี่ยระยะมันไกลมาก ส่วนอันนี้เนี่ยเปรียบเทียบอันนี้ ตรงนี้เห็นจะชัด แค่นี้เองเห็นไหมระยะแค่นี้เอง ส่วนอันต่อมาก็คือเป็นแอร์นะ อันนี้ก็ติด slow ครับศัตรูเดินผ่านทำ damage น้ำแข็ง แล้วก็ติด slow มีแค่นั้นเลยครับส่วนการอัปเกรดเนี่ยผมแนะนำเป็นอันแรกนะ อันแรกมันทำให้ศัตรูติด freeze 3 วิ ก็คือแช่แข็งศัตรู 3 วินั่นเองส่วนอีกอันหนึงเนี่ยมันเป็นการเพิ่มระยะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ผมแนะนำเป็นอัพอันแรกนะ อันนี้ อันต่อมาจะเป็นตรงข้ามกับอันนี้ครับ อันนี้ผลักใช่ไหม อันนี้ดูด อันนี้ดูดครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็การอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อัน อันแรกเนี่ยค่อนข้างจะดีนะ อันแรกเนี่ยมันคือลบ invisibility ก็คือเป็น passive ของตัวละครบอส เดี๋ยวผมให้ดู นี่ อย่างบอสตัวนี้เห็นไหม passive invisibility ซึ่งมีอยู่ตัวเดียวนะ ตัวอื่นไม่มี มันใช้เฉพาะกับตัวนี้ตัวเดียว เห็นไหม อันนี้มันบอกว่าตัวละครนี้มันจะไม่รับ damage จากป้อมที่อยู่บนฟ้า กับป้อมที่อยู่ตรง wall ก็คือใช้ได้แค่ตรงพื้นนั่นเอง ซึ่งการใช้อันนั้นมันจะทำให้บอสตัวเนี้ยมันโดน damage ตรง wall แล้วก็เพดานนั่นเองนะลบอันนี้ออกไป แต่ถ้าว่าพอผมได้ลอง test แล้วมันกลับไม่โดน damage เหมือนเดิม อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าเอฟเฟกต์เนี้ยมันทำงานยังไงนะ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะ ส่วนอีกอันนึงคือมันดูดได้กว้างขึ้น ก็เพิ่มระยะ อันสุดท้ายนะเป็นระเบิดครับ อันนี้ก็ยิงระเบิดออกมา แค่นั้นแหละ ยิงระเบิดออกมา ก็ไม่มีอะไรเลย cooldown 5 วิ ส่วนการอัพเนี่ยมันจะมี 2 อัน อันแรกเนี่ยยิงออกมา 2 ลูก ส่วนอีกอันนึงเป็นเพิ่มระยะ ผมแนะนำเป็นเพิ่มระยะนะ ต่อไปก็จะเป็นเพดานนะ เป็นอันที่ติดอยู่บนเพดาน อันแรกเป็นลมดูด แล้วก็ถ้าเกิดศัตรูตัวนั้นมันมีโล่จะทำให้โล่หายไปเลยทันทีนะ แบบหายไปเลย การอัปเกรดเนี่ยจะมีคืออันแรก ต่อจากนี้โล่จะไม่หายแล้ว แต่จะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น 20%จากทุกแหล่งนะ ทุกแหล่งเลย 20%แล้วก็อันล่างศัตรูระดับกลางระดับ medium เนี่ยมันจะโดนดูดได้แล้ว ปกติแล้วจะดูดแค่ระดับกีกี้นะระดับกลางมันจะไม่ดูดนะอันนี้ ถ้าถามว่าอันไหนดีกว่า ผมแนะนำเป็นอันบนนะทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage แรงขึ้น อันต่อมาคือที่ผลักครับ อันนี้เป็นแบบผลักตกแบบลูดไปเลยลูดไปทั้งหมดเลย แต่ข้อเสียคือมัน cooldown นานครับ ส่วนการอัปเกรดเนี่ย อันแรกคือทำให้ไอตอนขยับเนี่ยมันขยับไวขึ้น แล้วก็การผลักเนี่ยมันจะผลักได้ไกลขึ้น ก็ไม่ค่อยดีนะอันแรก ส่วนอันที่2เนี่ยมันคือทำ damage แรงขึ้น 50%แล้วก็ damage ตอนนี้มันจะกลายเป็น damage ไฟ คืออันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ หรือว่าใครมีวิธีใช้ที่มันดีมากๆ ก็มาแนะนำกันได้ที่ใต้คอมเมนต์นะ อันต่อมาคือไฟฟ้าช็อต อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ดีมากๆ โดยการอัปเกรดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 อัน อันแรกคือมันทำให้ศัตรูติด paralyze ก็คือติดช็อค ติด stun นั่นแหละ mini stun ตอนที่ติดคีอันแรกเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ผมแนะนำเป็นอันนี้นะอันล่างก็คือทำ damage เป็น AOE ผมแนะนำให้อัพเป็นอันนี้นะตัวอันแรกเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันดีนะ แต่มันดีกรณีที่เราไปเล่นกับบอสแบบบอสมีตัวเดียวไง คือบอสมันไม่ได้มีหลายตัว แต่เราเอานี้มาเพื่อกำจัดพวกมอนกิกกี้ครับ ผมแนะนำเป็นอันนี้นะ อันต่อมาเป็นอันที่ดีมากๆครับ แนะนำให้ใส่ไว้ทุกครั้งครับ มันคือแอร์ครับ แอร์ข้างบนนั่นแหละ มันจะยิงน้ำแข็งออกมาทำให้ศัตรูเนี่ยติด slow นะ แล้วก็การอัพเนี่ย อันแรกทำให้ศัตรูติด freeze ก็คือติดแช่แข็ง on hit มันยิงไปปุ๊บศัตรูมันจะติดแช่แข็ง ส่วนล่างก็คือ ignore def เป้าหมายนั่นเองก็คือไม่สนใจ defense เป้าหมาย damage แรงขึ้น แต่ผมแนะนำเป็นอันแรกนะ เราไม่ได้ต้องการ damage ครับ เราต้องการให้มอนเนี่ยมันไปช้าๆครับแบบ freeze ไว้เลยตรงนั้น อันแรกจะดีกว่านะอันนี้ อันต่อมาเป็น mimic ก็อันนี้เป็นอันที่คนหลายคนเนี่ยแนะนำนะ ในการเล่นไปชั้น 99 ข้อดีคือมันมี buff ที่ไอตัวเนี้ยมีโอกาสให้เงินเรา ส่วนการอัปเกรดเนี่ยก็จะเป็นตามนี้ครับ อันแรกเนี่ยคือ Tacet Discord ที่มันติด burn ติดสถานะ burn ก็คือติดเผาไหม้นั่นแหละทำให้เป้าหมายติด debuff ต้านทานธาตุไฟลดลง 20% 10 วิ ส่วนล่างก็คือทำ damage เพิ่มขึ้น 50%ผมแนะนำเป็นอันล่างนะยกเว้นว่าใครจะเล่นสาย burn หรือต้องเลือก debuff burn มานะ นี่เห็นไหมเลือกอันล่าง สุดท้ายจะเป็นคุโรบอทครับ ก็คือเป็นอาวุธที่เราใช้ยิง อันแรกเนี่ยมีอยู่แล้ว อันแรกเลยตอนต้นก็คือเป็น auto ยิงครับ damage 60 ถ้าเกิดกดอัปเกรดปุ๊บ damage เพิ่มเป็น 90 ไม่มีอะไรครับ อันนี้มันเป็นยิง auto นะสำหรับคนสายขี้เกียจก็คือใช้ช่วงต้นเกมครับ ยิง auto ยิง auto อีกอันหนึง damage จะเบากว่า ยิงทีละอะเบากว่าครับ แต่มันสามารถชาร์จ damage ได้ ชาร์จปุ๊บมันจะเป็น AOE นะทำให้โดนมอนเป็นกลุ่มได้เห็นไหมอันนี้ก็จะดีในช่วงหนึ่งสำหรับคนที่ขยันนะเออแบบต้องกดยิงเอง อัปเกรดปุ๊บก็เพิ่ม damage ครับ ไม่มีอะไรครับ อันนี้เป็นผลักครับ ไว้สำหรับผลักศัตรูตกเหว อันนี้เนี่ยมันผลักตัวระดับกลางด้วยนะ ค่อนข้างจะดีเลยนะ อันนี้ผมแนะนำให้ใช้อันนี้นะ การอัปเกรดเนี่ยจะทำให้ cooldown ไวขึ้น อันนี้ค่อนข้างจะดีครับ จาก 15 วิเหลือ 10 วิ damage ไม่มีนะ มันใช้ไว้ผลักตกอย่างเดียวนะ อันนี้ อันสุดท้ายจะเป็นคุโระน้ำแข็งครับ ถ้าน้ำแข็งก็น่าจะเข้าใจกันง่ายๆเลยก็คือ slow ครับ ยิงไปทำให้ศัตรูติด slow นั่นเอง อัปเกรดปุ๊บก็ลด cooldown ครับ ไม่มีอะไรครับ อันนี้ damage เนี่ยจะอยู่แค่ 2 อันแรกนะ อันนี้ debuff อันนี้ผลักใช้ผลักมอน ผมแนะนำให้ผลักมอนระดับกลางนะ แบบพวกตัวที่มันแบบ boost speed ตัวอื่นได้ ตัวที่มันแจกโล่ ตัวที่มันตายแล้วมัน summon ตัวอื่นออกมาเนี่ยผมแนะนำให้ใช้กับตัวพวกนั้นนะ โดยตัวที่ผมกล่าวเนี่ยมันคือพวกตัว elite นะ ก็คือตัวพวกนี้เห็นไหมเห็นไหมพวกตัว elite เนี่ยพวกนี้เลย มันก็คือตัวพวกนี้เลย ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละตัวนะ แล้วพวกนี้ผมไม่ต้องอธิบายนะ เออมันเป็นพวกมอนกิกี้ครับ มันไม่มีอะไรเลยครับ ตัวนี้ตอนที่มันตายเนี่ยมันจะ summon Echo ออกมานะ มันจะ summon ตัวนี้ออกมา ก็ไม่มีอะไรครับ ตายปุ๊บ summon พวกออกมาเพิ่มเติม อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะน่ารำคาญนะ เพราะว่ามันทำให้มอนเนี่ยถึกขึ้น ไอมอนที่มันอยู่รอบๆตัวมันอ่ะ ตอนที่มันแจก buff อ่ะ มันจะถึกขึ้นครับ ส่วนอันนี้ไม่มีอะไรครับ ตัวนี้มันจะวิ่งไวครับ วิ่งไว มีแค่นั้นเลยวิ่งไว แล้วก็ตัวนี้ HP มันจะลดลงเรื่อยๆนะ ค่อยๆลดลง แต่มันจะวิ่งไวมากนะ ซึ่งมันจะไป combo กับไอตัวนี้ครับ ไอตัวนี้ ตัวนี้มันคือแจก move speed ให้เพื่อน ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมันจะวิ่งไวมากๆซึ่งถ้าเกิดมาแจกให้ไอ้ตัวนี้มันจะวิ่งไวแบบไวโคตรๆเลยถ้าเกิดเราไม่มีอะไรมาหยุดมันนะซึ่งตัวนี้มันสามารถโดนฟรีได้ครับตัวสุดท้ายครับง่ายๆเลยครับถ้ามันตายครับมันฮิวเพื่อนรอบๆมีแค่นั้นเลยมันจะฮิวเพื่อนรอบๆตัวมันถ้ามันตายนะก็อย่างที่ผมบอกครับใช้คุโรลมเนี่ยเป่าไอ้พวกเนี้ยให้มันตกเหวครับมันจะได้แบบเล่นง่ายขึ้นนะต่อไปก็มาถึงบอสนะไอ้ตัวนี้ตัวแรกเลยก็คืออันนี้ passive แรก มันจะแจกโล่ให้ตัวรอบข้างซึ่งไอ้บอสเนี่ยเราไม่สามารถใช้คุโรลมเป่าให้มันตกเหวได้นะแล้วก็ passive ต่อมาครั้งแรกที่เลือดต่ำกว่า 50% มันจะไม่โดนไอ้พวก debuff ครับ debuff ของเราเนี่ย paralyze แบบพวกแช่แข็งอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะไม่โดนนะแล้วก็อันสุดท้ายคือเป็นอันที่แย่มากๆก็คือตอนมันตายเนี่ยมันจะติด debuff อย่างที่ผมบอกครับก็คือคลื่นความถี่ที่มันผิดปกติ ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถสร้างอะไรตรงนั้นได้ ต้องใช้น้ำยาในการแก้ไขนะนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะอันต่อมาเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมค่อนข้างจะน่ารำคาญครับก็คือ passive อันแรกมันทำให้ป้อมที่เป็น wall กับป้อมที่มันอยู่บนเพดานว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะน่ารำคาญจริงคือ damage แรงๆเนี่ยมันคือ damage บนเพดานครับ damage บนพื้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยแรงมากขนาดนั้นมันต้องใช้แบบปริมาณเยอะมากๆส่วนที่2ก็เหมือนกับไอตัวพวกนี้ครับก็ไม่มีอะไรครับก็คือเลือดต่ำไม่โดน debuff แค่นั้นเอง ส่วนสุดท้ายก็เหมือนกันครับตายปุ๊บติดสถานะทำให้ป้อมรอบๆหายไปแล้วก็ติดพื้นแดงๆครับทำอะไรไม่ได้ตัวต่อมาอันนี้คล้ายๆกับตัวแรกครับแค่ว่าไอ้ตัวนี้ มันมีเอฟเฟกต์น้อยกว่าก็คือแจก barrier เลือดต่ำกว่า 50% ไม่โดน debuff มีแค่นี้เลยแล้วก็ตัวต่อมาคือตัวนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่ารำคาญเช่นกันครับ คือตัวนี้มันไม่ได้ไม่โดน damage จากพื้นแต่ตอนที่มันวิ่งผ่านเนี่ยมันจะมี debuff รอบๆตัวมันซึ่ง debuff รอบๆตัวมันเนี่ยทำให้ตอนที่มันวิ่งผ่านเนี่ยป้อมหยุดทำงานครับ ใช่ครับป้อมที่อยู่รอบๆตัวมันเนี่ยหยุดทำงานครับ ก็เสมือนว่ามันไม่โดนส่วนอันล่างเนี่ยก็เป็นเหมือนเดิมครับก็คือเลือดต่ำกว่า50ไม่โดน debuff อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่รำคาญนะ สำหรับตัวนี้ต้องใช้ป้อมบนเพดานในการสู้นะถึงจะเล่นง่ายแล้วก็เรื่อง trick เล็กๆน้อยๆสำหรับการเล่นนะคือเกมนี้สามารถกด save ได้ครับ เช่นสมมติอันนี้คือเลือดเราใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดู เกิดสมมติว่ามอนเนี่ยแบบมอนมันเดินไปถึงตรงนี้แล้วเนี่ยถึงข้างหน้าเนี้ย ถึงข้างหน้าตรงนี้แล้วอะ แล้วเรารู้ว่าเราไม่สามารถฆ่ามันได้ครับเรากด ESC เรากด save แล้วกดออก ซึ่งเวลาเรากลับมาเหมือนเดิมเนี่ยเราให้กดตรงนี้นะ continue มันจะกลับมาด่านเดิมครับ reset ด่านนั้นใหม่ ก็เป็นอีกหนึ่งในข้อดีนะแต่ทำได้ไม่ทุกกรณีนะยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตานั้นเราไม่ได้แพ้เพราะว่าเราวางตัวผิดเราแพ้เพราะว่าเรามี buff ไม่ดีพอเนี่ย buff พวกนี้เนี่ยเรามี buff พวกนี้ไม่ดีพอครับเราก็ต้องเริ่มใหม่เพราะว่า buff พวกนี้เนี่ยสำคัญมาก buff ที่สำคัญที่สุดก็คือ buff เงินครับเงินเนี่ยแนะนำให้อัพให้เต็มให้หมดเลยนะ buff เงินเนี่ย คือต้นเกมเนี่ยเราไม่ต้องสร้างป้อมเยอะครับผมแนะนำให้สร้างเป็นแอร์อันแอร์ตรงนี้ ติด ตรงนี้ ติดพัดลมตรงนี้นี่ให้มันแช่แข็ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมอนเนี่ยมันจะออกมาตามทาง เราต้องดูนะว่ามอนออกมาทางไหน บางทีเนี่ยมันจะออกมาทางนี้ด้วย นี่ตรงนี้เห็นไหมตรงเมาส์มานี้ปุ๊บวิ่งมาทางนี้ประตูเปิด ก็ให้เราพังตรงนี้ คือการพังป้อมเนี่ยมันได้ตังค์คืน 100% นะ แล้วก็แค่ย้ายมาสร้างตรงนี้ครับ หรือง่ายๆเลยครับ เราไปสร้างตรงนี้ครับ ข้างหน้าครับ ข้างหน้าตรงนี้เห็นไหมเนี่ยข้างหน้าเนี้ยข้างหน้าฐานเราเลย เนี่ยเราสร้างตรงนี้ เราจะได้ไม่ต้องย้ายไปย้ายมาครับ ตรงนี้เนี่ยจากนั้นเราก็ยืนดูครับ กดเริ่ม เดี๋ยวมันก็วิ่งมาครับ ไม่ยากครับตรงนี้ แต่แรกอ่ะมันง่ายครับ มันจะไปยากพวกแบบด่านหลังๆ ด่าน 15 ด่าน 20 จริงๆอ่ะ20 ยังไม่ค่อยยากครับ มันเริ่มยากแบบ 25 30 สุดท้ายก็คือพวกเอฟเฟกต์พวกนี้นี่เห็นไหม อันนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับ อัพไปเลยครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราจะอัพเต็มครับ เห็นไหมอันสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะอัพเต็มพอดีครับ ขอไปเล่นห้องสุดท้าย แล้วก็สำหรับคนที่จะเล่นเพื่อเอาเพชรอย่างเดียว ไม่ยากครับ ไม่ยากไม่ยากมาก นี่เห็นไหมมันจะมี 3 อันก็คือมีอันนี้ อันนี้ ส่วนด่านที่ได้เพชรเนี่ยมันเล่นถึงแค่ด่าน 10 ส่วนด่าน 15 เนี่ยเล่นเพื่อเอาฉายาครับเห็นไหมตรงนี้เนี่ยด่านสุดท้ายเนี่ยเราเล่นแค่ถึง wave 10ครับเราได้เพชรครบแล้วไม่มีอะไรครับสำหรับสาย casual นะแบบไม่ชอบเล่นแล้วแบบเบื่ออะไรเงี้ยบางคนไม่ชอบเล่นแบบเกมอะไรแนวนี้นะก็เล่นถึงแค่ wave 10ครับซึ่ง wave 10มันไม่ได้ยากมากครับมันค่อนข้างจะง่ายเลย แล้วก็ wave 15เนี่ยเราจะเล่นเพื่อเอาอันนี้ครับ เอาฉายาครับแล้วก็เอาแต้มอันนี้เพื่อไปเอา skin Echo ซึ่งก็ไม่ยากเช่นกันครับ wave 15ไม่ค่อยยากค่อนข้างจะง่ายเลยเนี่ยส่วนอันเนี้ยไอ้พวกนี้เนี่ยที่ผมยังขาดเนี่ยเห็นไหมที่ผมยังขาดเนี่ย4อันเนี่ยมันคือการอัปเกรด buff ที่ผมบอกซึ่ง buff ที่ผมบอกเนี่ยมันมีอยู่4อันถูกไหมก็อัปเกรดทุกอันผมเหลือแค่อันสุดท้ายครับที่ผมยังไม่ได้ไปอัปเกรดให้เต็มนะอัปเกรดให้เต็มถึง10นะเนี่ยอันนี้ผมอัปเกรดไปหมดแล้วส่วนอื่นเนี่ยไม่จำเป็นครับเราแค่เล่นไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็เต็มเองครับอันนี้ไม่ยากครับอันนี้ค่อนข้างจะง่ายครับสำหรับการที่จะเอาได้เพชรนะเอาแค่เพชรอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดถึงชั้น 99 เนี่ยยากครับ challenge แล้วก็เล่นนานมากครับอันนี้ถ้าคนเล่นครั้งแรกเนี่ยแบบผมเนี่ยที่ผม live stream เนี่ยเล่นครั้งแรกก็ 5 ชั่วโมงครับยังไม่จบครับอันนี้ถ้าเกิดคนเล่นช่ำๆเนี่ยผมไปถามคนที่เล่นผ่านมาถึงชั้น 99 นะก็คือประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ 2-3 ชั่วโมงก็สามารถผ่านไปชั้น 99 ได้แล้วนะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็ขอให้สนุกกับโหมดนี้ครับบ๊ายบาย